ค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านทุกๆคน ก่อนอื่นแม่ตุ๋ยก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมแม่ตุ๋ยอยู่ในขณะนี้ มื้อวานนี้ผลปรากฏว่ารางวัลที่ 1ของวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ผลปรากฏว่าออก 876 978 เลขท้าย 2 ตัว 77 มีผู้โชคดีบ่น้อค่ะเมื่อวาน FC ก็ได้ แม่ตุ๋ยก็บ่โชคดี ผู้ใดโชคดีก็ ผู้ใดโชคดีก็ขอดีใจด้วยเด้อค่ะ ผู้ใดบ่โชคดีก็สู้ๆต่อไป รองวดวันที่ 16 ตุลาคมต่อไปเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็สิมาเว้าให้ฟัง สรุปเลขให้ฟังว่ามีอาจารย์ใดแน่เข้าแน่ ของผู้ใดเข้าแน่ แล้วก็มีใกล้เคียงแน่ คนแรกก็สิเป็นของอาจารย์มิ้นชัยภูมิ เพิ่นให้บน 68 678 679 78 79 34 35 61 63 ข้างล่างเพิ่น 17 18 27 28 ผลปรากฏว่าออก 78 สุดยอดอีหลีค่ะ อาจารย์มิ้นชัยภูมิค่ะ อาจารย์มิ้นชัยภูมิค่ะ คนต่อไปก็แม่ด้วง แม่ด้วงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่น คนที่เสียชีวิตแล้วพ่อกอง มาบอกเลขเพิ่น 87 ออก 78 ถือว่าเข้ามาตรงๆ แม่ด้วงค่ะ แม่ด้วงค่ะ ถือว่าสุดยอดอีหลีค่ะ แม่ด้วงนี่ก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเนาะ แม่ด้วงค่ะ ต่อไปก็แม่นแม่หลุยเนาะค่ะ แม่หลุยเพิ่นฝันว่ายายด้วงทำคลอดอยู่บ้าน เลือดเต็มมือแดงจึ่งครึ่งอยู่เพิ่นว่า อายุแม่ด้วงก็ 87 ปี แต่ย่าง 88 แต่ว่า 87 บ่ได้ลงให้เนาะค่ะ เสียดายค่ะ บ่ได้ลงให้เสียดายเนาะค่ะ ต่อไปก็แม่นหลวงตาวัดป่าเนาะค่ะ เพิ่นให้697 34 67 97 69 ออก ให้97ออก78ถือว่าใกล้เคียงเนาะค่ะ หลวงตาวัดป่าเนาะค่ะ หลวงตาวัดป่าค่ะ คนต่อไปก็แม่ไพเนาะค่ะ แม่ไพเพิ่นให้ อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ฝันต่องวดเลย เพิ่นให้883 53 82 88 83ฝันว่าภูมิเจ้าที่มาบอกค่ะ ถือว่าใกล้เคียงนะคะให้88ออก77ค่ะอันนี้เป็นของ แม่ไพเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ายาเป็นญาติของหมอรวยค่ะ เพิ่นฝันเห็นงูใหญ่ตัวบักใหญ่อยู่เทิงกำแพงว่าซั่น หมอรวยก็เลยตี79 97 479 597ให้79ออก78ถือว่าใกล้เคียงค่ะ อันนี้ก็อาจารย์อิฐ เพิ่นให้วิ่ง6กับ7บนรัฐบาลไทยค่ะ เพิ่นมีทั้งไทยทั้งกันลาวนะคะของอาจารย์อิฐ632แล้วก็63 67เป็นสูตรคำนวณเพิ่นนะคะ60 27 77ไปกลับไปกลับค่ะ แล้วก็วิ่งล่างวิ่ง1กับ2 16 71 41 20กัน45ออกบนให้บนออกล่างค่ะ77ค่ะ อันนี้ก็แม่เขียวน้อยค่ะ แม่เขียวน้อย เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปจับรางวัลที่หนึ่งได้2795จับคู่ก็27 92 75 79 95 25 795 794 79ออก78อันนี้ของแม่เขียวน้อยก็ถือว่าใกล้เคียงนะคะ แม่เขียวน้อยค่ะ อันนี้ก็คลิปที่สองก็ของแม่เขียวน้อยค่ะ คลิปที่สองก็79ออก78ค่ะ อันนี้ของแม่เขียวน้อยคลิปที่สองค่ะ ใกล้เคียงทั้งสองคลิปเนาะ อันนี้คลิปสามเพิ่นอีกค่ะ ไปถ่ายสามเที่ยสี่เที่ยแม่เขียวน้อย ให้รัฐบาลไทย 2856ค่ะ 2856 85 25 86 26 อันนี้จะบ่โชว์เด้อค่ะ อันนี้บ่ใกล้เคียงค่ะ อันนี้น้าดีบค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ช่วยเหลือยายเพิ่น อายุ 97 ปี 97ออก 78ถือว่าใกล้เคียง อันนี้พอลี่ พอลี่เป็นของถอดรหัสเพิ่น เพิ่นให้มาหน่อยๆตัวมี097 97 97 79ออก78ค่ะ ถือว่าใกล้เคียงนะ ก็บ่ค่อยเห็นตัวเลขเนาะค่ะ อันนี้ก็น้องหมูเพิ่นฝันเกี่ยวเห็นหลวงปู่ศิลานะคะ อายุ 79 80 79ออก78นะคะ ถือว่าใกล้เคียง อันนี้ก็แม่หลุย แม่หลุยฝันเห็นยายทำคลอดอยู่บ้าน อายุยายก็ 88ออก77ก็ถือว่าใกล้เคียงนะคะ อันนี้ก็พอลี่นะคะ อันนี้ฝันแรกเพิ่นฝันว่าได้จับกุ้งมังกรสองตัว ตัวบักใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่า จับให้ก็ตีให้ก็829 029 529 29 09 79 95 28 97ออก78ถือว่าใกล้เคียง บ่ค่อยเห็นตัวเลขว่ะ อันนี้ขอโทษขออภัยด้วยค่ะบ่ค่อยเห็นตัวเลขค่ะ อันนี้ก็แม่เขียวน้อย ฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถก็ให้ทะเบียนรถ 2856 อายุเพิ่นก็ 54 ปี พ.ศ. เกิด 2514 โอ้ ลืม อันนี้เพิ่นฝันว่าสามีเพิ่นเสียชีวิตนะคะ เพิ่นได้เอารถคันนี้ใส่สามีเพิ่นไปวัดว่าซั่น เพิ่นว่า ทะเบียนรถก็ 2856 อายุสามีเพิ่นก็ 58 54 ปี พ.ศ. เกิดก็ 2514 เลขที่วัดก็ 245 จับคู่ให้ก็ 28 25 56 86 85 45 14 ให้ 86 ออก 87 ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียง เป็นคลิปของแม่เขียวน้อย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ บางอัน เลขบางอัน อันก็เขียนบ่ชัดค่ะ โชว์ก็พอลางๆ ถ้าลางอันก็อาจจะบ่เห็นชัดเจน ขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าลาง FC บางคนก็สิว่าเลขคือลางๆ หาลางอันบ่เห็นเลยก็มีค่ะ สองอัน สองสามแผ่นสิว่าเห็นลางๆ สิว่าโชว์เลขบ่เห็น มันเขียนเป็นบ่ค่อยชัดนะคะ ทั้งเข้าทั้งใกล้เคียงกับทั้งหมดทั้งมวลมี ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้า 16 คลิปเนาะค่ะ มีทั้งอันเข้าอันใกล้เคียง ก็งวดนี้ก็บ่ค่อยหลายนะคะ บ่ค่อยมีคนเข้า มีแต่ใกล้เคียงหลายค่ะ ส่วนมาก งวดหน้าเอาใหม่ค่ะ สู้ๆ ต่อไป งวดนี้ก็บ่ค่อยมีผู้ใดโชคดีปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าที่ไปถ่ายมาก็บ่ค่อยมีเข้า มีเข้าตรงๆ อยู่สองสามคลิปนี่ค่ะ นอกนั้นก็เป็นมีแต่ใกล้เคียงซื่อๆ บ่มีอันตรงๆ ปานใดค่ะ ค่ะ ท่านใดอยากสนับสนุนทางช่องเฮาก็ติดต่อได้เด้อค่ะ เบอร์โทรแม่ตุ๋ยค่ะ 065-090-3848 หรืออยากสนับสนุนอาจารย์ใดแน่ พอเพิ่นได้มีกำลังจิตกำลังใจ เฮ็ดเลขให้ คำนวณให้ บางคนก็เป็นเลขฝันเนาะค่ะ บางคนก็เป็นเลขคำนวณ ส่วนมาก เอา งวดหน้าเอาใหม่ สู้ๆ ต่อไป นำหาเลขดีๆ มานำเสนอให้เอฟซีเบิ่งงวดต่อไป อาจารย์ใดท่านใดแม่น พากันนำหาอยู่ตลอด นำหาหลายจนว่าจ่อยหมดแล้วแม่ เอางวดหน้าเอาใหม่ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะ งวดวันที่ 16 ต.ค. สู้ๆ ต่อไป สวัสดีค่ะ